คุณผู้ชมครับจากการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรวันนี้ที่จังหวัดน่านเราอยู่กันที่ชุมชนบ้านภูมินทาลีเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีระดับน้ำท่วมที่สูงครับซึ่งขณะนี้น้ำได้เริ่มลดลงแล้วเราอยู่กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านกฤษเพชรเพชรบุรณินและท่านนายกเทศมนตรีเมืองน่านนะครับนายกสุรพลเทียนสูตรภาพรวมของจังหวัดณตอนนี้ครับท่านรองเป็นอย่างไรบ้างกับสถานการณ์น้ำท่วมหกเจ็ดที่เมืองน่านครับ
ครับตอนนี้สถานการณ์เนี่ยนะครับระดับน้ำแม่น้ำน่านเนี่ยตั้งแต่จุดที่เรามีสถานีวัดเลย
ครับ
นะครับตั้งแต่ทุ่งช้างลงมาเนี่ยก็ระดับน้ำ เริ่มต่ำกว่าตลิ่งทั้งหมดละมวลน้ำตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ระหว่างอำเภอเมือง
ครับ
กับอำเภอเวียงสาซึ่งก็จะส่งผลกระทบอยู่กับตำบลชุมชนริมแม่น้ำน่านในเขตของตำ อำเภอเมืองอำเภอภูเพียง
ครับ
นะครับบางส่วนแล้วก็อำเภอเวียงสานะครับซึ่งก็ถ้าไม่มีฝนมาเติมมีอะไรเนี่ยในชุมชนท้ายน้ำก็จะได้รับผลผลกระทบจาก น้ำน่านที่เอ่อล้นแต่ว่า ในเขตต่างๆเนี่ยตอนนี้เริ่มทำในเรื่องของการฟื้นฟูครับคุณจ๊อบครับก็ปรับวิถีชีวิตนะครับแล้วก็
ครับ
ในส่วนของภูเพียงของเมืองของอะไรเนี่ยพอน้ำลงเนี่ยคิดว่าในช่วงบ่ายวันนี้น่าจะ ลงไปเยอะเลยล่ะ
ครับ
ก็คงจะต้องเคลียร์พื้นที่เพื่อเปิดเมืองน่าน สู่ ต้อนรับนักท่องเที่ยวต่อไปครับ
ครับ ภาพรวมของการบริหารจัดการน้ำท่วมในครั้งนี้เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานี่เป็นวันที่สามแล้วเป็นที่น่าพึงพอใจมากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะการแก้ปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนที่บางบ้านก็ต้องการข้าวปลาอาหารและบางบ้านเองก็สามารถบริหารจัดการเรื่องของปัญหาน้ำท่วมได้โดยเฉพาะเขตเศรษฐกิจเขตเมืองที่ท่านรองเองก็ลงพื้นที่หลายพื้นที่การบริหารจัดการเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ได้ทุกภาคส่วนช่วยกันเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมกราบผมผมผมชื่นชมพี่น้องคนน่าน
ครับ
หนึ่งความเข้มแข็งที่มีสองการเตรียมความพร้อมของครัวเรือนเองนะครับที่ อยู่นะครับสามเนี่ยทุกภาคส่วนช่วยกันหมด
ครับ
แล้วก็องค์กรจากข้างนอก ต่างท้องถิ่นก็มาช่วยกันนะครับนี่คือคนน่าน
ครับ
อันนี้ผมชื่นชมมากแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีบางครอบครัวที่ยังจะไม่ไม่ไปถึงบ้าง
ครับ
แต่ เราพยายามที่จะส่งไปให้ถึงมากที่สุด
ครับ
นะครับปัญหาอุปสรรคมีครับคุณจ๊อบครับ
ขอบคุณครับ
แต่ไม่ทำให้ดราม่า
ครับ ครับ
ครับ
นายกเทศมนตรีเมืองน่านครับเห็นว่าจุดวัดระดับน้ำที่ เอ็น หนึ่ง ทำสถิติสูงสุดในรอบร้อยปีคือ แปดจุดเจ็ดสอง สูงกว่าปี สี่สิบเก้า ที่ผ่านมาอีกสถานการณ์ตอนนี้ในเมืองเป็นอย่างไรบ้างครับท่าน
ในเมืองนี้ต้องถือว่าน้ำลดลงช้านะครับในนาทีละประมาณสามเซนสี่เซนถือว่าช้ากว่าผิดปกติ
ครับ
นะครับเราต้องยอมรับว่ามวลน้ำที่อยู่ในลำน้ำเนี่ยกับการส่งมาจากทางเหนือนี่ยังยังมาอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะมีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนตอนนี้เราปิดประตูระบายน้ำแล้วเราก็สูบออกข้างในจะต่ำกว่าแม่น้ำ แต่ว่ากว่าจะสูบออกมวลน้ำที่มันเข้ามาเนี่ยจำนวนมากเนื่องจากมันล้นคันมาประมาณยี่สิบเก้าเซนนะครับล้นเข้ามา
ครับ
ในคันทำให้ น้ำที่เข้ามาเนี่ย มีความรุนแรงและทะลักเข้ามาซึ่งถือว่าเป็นความเสี่ยงพอสมควรในการที่แต่เราก็พยายามแจ้งเตือนก่อนหน้าล่วงหน้าแล้วนะครับแต่ทุกคนก็เห็นว่ายังน้ำยังไม่เข้าก็ดูน่าจะปกติจนวันจนมันถึงกำหนดที่มันล้นคันขึ้นมาแล้วอันนั้นก็เลยกลายเป็นว่า ทุกคนก็เลยได้รับความเดือดร้อนและเสียหายพอสมควรครับ
นี่เป็นวันที่สามแล้วน้ำเริ่มลดลงในหลายพื้นที่แผนในการที่จะฟื้นฟูปัญหาน้ำท่วมนับจากนี้ไปครับท่านนายก
มันก็ยังมีขั้นตอนก็คือช่วงนี้เนี่ยอาหารการกินยังต้องดูแลกลุ่มที่ยังมาไม่ได้ซึ่งก็ต้องขอบคุณประธานชุมชนซึ่งมีหัวหน้ากลุ่มสาย คอบ้านแต่ละคุ้มบ้านเข้ามารับอาหารแล้วก็ไปส่งถึงที่ทุกคนพยายามให้ถึงทุกคนแล้วก็ภาคีเครือข่ายก็มาตั้งโรงลงในแต่ละใกล้ๆชุมชนเลยนะครับก็เป็นการกระจายช่วยกันทำงานนะครับที่ศูนย์ของเทศบาลเองก็มีภาคีเครือข่ายมาช่วยอันนี้เรื่องอาหารการกินต้องให้ครบยารักษาโรคยาป้องกันฉี่หนูหลังจากบางบ้านที่จะต้องล้างบ้านแล้วนะครับอาจมีความเสี่ยงในการเป็นเป็นโรคอันตรายต่างๆเหล่านี้ทาง ทางโรงพยาบาลน่านกับสาธารณสุขจังหวัดก็มาช่วยกันดูแลอยู่นะครับในส่วนของการดูแลฟื้นฟูสภาพถนนต่างๆเหล่านี้วันนี้เราจะไปดูแลโรงเรียนซึ่งจะต้องเปิดวันจันทร์สำหรับโรงเรียนที่น้ำท่วมแล้วน้ำลดแล้ววัดวาอารามต่างๆซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเราก็เริ่มไปล้างที่วัดภูมินทร์แล้วนะครับสถานที่ราชการซึ่งจะต้องบริการประชาชนก็เริ่มทำถนนหนทางต่างๆที่แห้งก็จะเริ่มนะครับวันนี้ถ้าสมมติว่าสามารถพรุ่งนี้ทางรถเกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะขยะและสิ่งแวดล้อมตอนนี้เรารอให้ชาวบ้านล้างบ้านแล้วก็ขนไอ้ส่วนทรัพย์สินที่ที่สูญเสียเสียหายแล้วไม่ใช้แล้วออกมาทิ้งข้างนอกแล้วรถขยะก็จะมาเก็บจะเก็บไปเก็บไปแล้วก็ล้างล้างเสร็จหลังจากที่ทิ้งออกไปอีกก็ต้องเก็บอีกรอบหนึ่งซึ่งสภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็จะฟื้นฟูไปคงใช้เวลาอยู่ประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันในการที่จะฟื้นฟูสภาพหลังจากนี้ไปสิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือการช่วยเหลือเยียวยานะครับก็ใช้หลักเกณฑ์ของปภในการที่จะให้ความเยียวยาซึ่งแน่นอนที่สุดการสำรวจ สี่พัน กว่าครัวเรือนนะครับถุงยังชีพก็ต้องแจกละนะครับแล้วก็ได้รับการบริจาคมาจากหน่วยงานต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็จะประสานให้ทางทางจังหวัดซึ่งเป็นศูนย์รับ รับรับการบริจาคมาเนี่ยดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆเหล่านี้นะครับในส่วนของปภไอ้หลักเกณฑ์ของปภเองในการจ่ายทางเทศบาลก็จะใช้งบในส่วนของเทศบาลเท่าที่มีถ้าไม่พอก็ขอจังหวัดนะครับ
ขอบคุณครับ บางชุมชนก็ยังคงต้องเผชิญเหตุกันต่ออย่างบริเวณชุมชนภูมินทรีและหลังของเรานี้นะครับก็ยังคงมีระดับน้ำที่สูงอยู่บางชุมชนที่น้ำลดลงแล้วเนี่ยก็ต้องเข้าสู่การฟื้นฟูแล้วก็การทำความสะอาดต่อไปท้ายที่สุดเองครับท่านรองครับส่งมอบความปรารถนาดีหน่อยเพราะว่าหลายพื้นที่ของน่านยังคงเผชิญเหตุน้ำท่วมอยู่ครับ
ครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่เวียงสาพื้นที่ทางตอนเหนือและการฟื้นฟูในการที่จะเผชิญเหตุครั้งนี้ส่งมอบความปรารถนาดีในนามของจังหวัดน่านหน่อยฮะ
ครับเราจะผ่านพ้นภัยนี้ไปด้วยกันแล้วเราจะฟื้นฟู จังหวัดน่านนะครับ ไปด้วยกัน
ครับ
เพื่อให้น่านเป็นเมืองที่มีความสุขที่สุดแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากในช่วงหลังน้ำลดนะครับ
ครับ
ผมมีได้รับ ผมเป็นผู้ประสบภัยคนหนึ่ง
ครับ
นะครับ ยาป้องกันโรคฉี่หนู
ครับ
รับได้ที่รพสตทุกแห่ง
ครับ
สำนักงานสาธารณสุขมูลฐานในเขตเทศบาลนะครับ
ครับ
หรือโรงพยาบาลทุกแห่งของจังหวัดน่านนะครับ
ครับ
นี่ผมได้มานะครับ เพราะเราลุยน้ำกัน เราไม่รู้เชื้อโรค
ขอบคุณครับ
นะครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณท่านรองกฤษเพชรเพชรบุรณินนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านและนายกตีนายกสุรพลเทียนสูตรนี่เป็นบรรยากาศจากชุมชนภูมินทาลีหนึ่งในชุมชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วม หกเจ็ด ที่เมืองน่าน เราสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆได้ที่เพจของเทศบาลเมืองน่านครับ